ผมว่าสำหรับลูกค้านะครับเวลามาหาบัวหลวงคิดถึงอะไรก่อนเนี่ยผมคิดว่าอย่างแรกคือคิดถึงเรื่องของความมั่นคง นะครับเราเป็นโบรกเกอร์ที่ผมคิดว่าเรา ยึดมั่นเรื่องของการทำธุรกิจอย่างมั่นคงอย่างตรงไปตรงมานะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าลูกค้าที่มาเจอเราเนี่ย ผมว่าอย่างแรกเราเป็นลูกแบงก์กรุงเทพ แบงก์กรุงเทพเป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคงของธุรกิจการเงินประเทศไทยนะครับเราเป็นบริษัทหลักทรัพย์ที่มีฐานของทุนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่ลูกค้าให้ความมั่นใจกับพวกเรานะครับอย่างที่สองคือลูกค้าเชื่อมั่นในบริการ ในหลายๆรูปแบบที่เราสามารถให้ได้นะครับเราสามารถมีตัวผู้แนะนำการลงทุนที่มีความสามารถที่จะสามารถจะให้คำแนะนำลูกค้าได้ว่าจะลงทุนอะไรแบบไหนนะครับเรามีแอปพลิเคชันเรามีเครื่องไม้เครื่องมือ ทางอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆที่จะช่วยทำให้ลูกค้าสามารถที่ลงทุนได้มีคุณภาพนะครับอย่างที่สามคือเราเป็นโบรกเกอร์ที่ พยายามให้ความรู้นักลงทุนตลอดเวลานะครับตั้งแต่หลายปีก่อนนะครับตั้งแต่สมัยก่อนมีห้องค้า เราเปลี่ยนห้องค้าเป็นห้องเรียนพอมายุคโควิดไม่มีห้องเรียนแล้วเราปรับเป็นห้องเรียนออนไลน์นะครับทุกๆปีเนี่ยเรามีคอร์สที่จะให้นักลงทุนสามารถเข้าเรียนได้นะครับเเรามีนักลงทุนที่เรียนผ่านออนไลน์เนี่ยปีหนึ่งเป็นหมื่นๆคน เรามีบทความในเว็บไซต์นะครับที่เราเรียกว่า knowledge sharing เนี่ย ปีที่แล้วทั้งปีมีคนเข้าไปดูถึง ห้าแสน กว่าวิวนะครับเรามี YouTube ที่ปัจจุบันเนี่ยเป็น YouTube ให้ความรู้ด้านการลงทุนที่มี แสน sub เราเรียกว่าแสน sub นะครับ YouTube นะฮะบางคนบอกแสน sub เนี่ยเฮ้ยสำหรับ ทำไมผมดูเว็บอื่น YouTube อื่นยูทูบเบอร์มีเป็นล้านเราบอกแต่ถ้าเกิด YouTube เรื่องการลงทุนเราเป็นบริษัทหลักทรัพย์รายแรกที่ได้แสน sub นะครับเรามีคลิปสอนเรื่องการลงทุนให้ลงทุนอย่างต่อเนื่องนั้นนี่คือองค์ประกอบของหลักทรัพย์บัวหลวงที่เราคิดว่าเราสามารถที่จะให้บริการกับนักลงทุนได้อย่างมีคุณค่าครับ ผมคิดว่าเรายังทำเรื่องนี้ต่อเนื่องคือเรื่องพวกนี้ไม่ใช่กลยุทธ์ที่จะมาคิดปีต่อปีนะครับกลยุทธ์พวกนี้เราทำมาเป็นสิบปีแล้วเพียงแต่ว่าเราต่อยอดของของกลยุทธ์เนี่ยในแต่ละปีนะครับเราเคยมีสมัยก่อนเรายังมีอย่างโปรแกรมอย่างอย่างเอ่ออย่าง iExcel เองนะครับหรืออย่าง iTracking เอง iTracker เองนะครับปัจจุบันเรามี tool ต่างๆเรามีแอปพลิเคชัน Wealth Connect ซึ่งเปิดตัวไปปีที่แล้วไม่ใช่ว่าพวกนี้เป็นการต่อยอดนะครับหรือแม้กระทั่งการที่ไปลงทุนต่างประเทศเราเพิ่งเปิดเมื่อสักสองสามปีที่ผ่านมานี้เองนะครับแต่ปีแล้วเราก็เปิดเพิ่มอีกเราเปิด Trading Platform ใหม่ชื่อว่า Global Trade Master นะครับก็เป็นอีก Trading Platform หนึ่งที่ทำให้นักลงทุนสามารถที่ลงทุนได้อย่างมีคุณค่ามากขึ้นนั่นนี่ครับคือเป็นเป็นกลยุทธ์ที่ต่อเนื่องและทำมาตลอดเวลาสิบปีที่ผ่านมาครับ ผมคิดว่าส่วนใหญ่ของเราเนี่ยเป็นระดับกลางและระดับรายย่อยเยอะนะครับอย่างนักลงทุนที่เป็นนักลงทุนที่เทรดเยอะๆเนี่ยต้องยอมอย่างว่า เขาอาจจะมีเรื่องของต้นทุนที่เป็น ข้อกังวลหลักเราเองเป็นโบรกที่ครบวงจรนะครับเราอาจจะไม่ใช่โบรกที่คอมมิชชั่นถูกสุดนะครับแต่เราเชื่อมั่นเราเป็นโบรกที่ให้บริการได้ดีที่สุดครับ จริงๆต้องบอกว่างาน ไอ บี เนี่ยถือว่าเราก็เป็นถือว่าเป็นหนึ่งในผู้นำของตลาดธุรกิจวาณิชธนกิจนะครับทุกปีเราจะมี ไอ พี โอ นะครับทั้งรายทั้งรายใหญ่รายเล็กนะครับที่ให้นักลงทุนสามารถที่จะเลือกลงทุนได้นะครับแล้วเราก็เชื่อมั่นว่าเราจะพยายามคัดเลือกบริษัทดีๆเข้ามานะครับให้นักลงทุนสามารถที่ลงทุนได้ในอนาคตนะครับอย่างปีนี้เองเราก็เชื่อว่าเราจะมีธุรกิจที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นธุรกิจที่อยู่ใน sector ของอาหารนะครับ sector ของสุขภาพนะครับ sector ของรถยนต์ที่จะเข้ามาให้นักลงทุนลงทุนกันเป็น ไอ พี โอ นะครับทำนองเดียวกันถ้าเป็น ธุรกิจอื่นที่เป็น Product อย่างปีที่แล้วเรามี ดี อาร์ ถึง ห้า ตัวที่นำเสนอใหม่นะครับปีนี้เราก็ยังศึกษาอยู่ว่าจะสามารถจะออก Product อะไรเพิ่มเติมหรือแม้กระทั่งพวก Structure Note ต่างๆนะครับเราก็พยายามที่จะพัฒนาตราสารใหม่ๆให้นักลงทุนเพื่อจะตอบสนองความต้องการลงทุนให้ได้ครับเมฟก็เป็นอีก ไอ พี โอ หนึ่งซึ่งเราก็ภูมิใจนะครับเพราะว่าเราเชื่อมั่นในบริษัทเราเห็นเป็นบริษัทเทคนะครับที่เป็นคุณภาพนะครับเป็นสตาร์ทอัพไทยๆนะครับที่สามารถที่จะทำรายได้และกำไรได้อย่างดีนะครับและจากการพูดคุยกับเจ้าของผู้ถือหุ้นใหญ่เองก็ต้องบอกเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่น่าสนใจนะครับเป็น วิศวกรสองคนที่มาพัฒนาแอปพลิเคชันพัฒนาแพลตฟอร์มนะครับแถมได้ตัวหนุนที่ดีอย่างกลุ่มเซ็นทรัลนะครับก็ทำให้ธุรกิจมีความมั่นคงครับ จริงๆภาพใหญ่เนี่ยเรามองว่าธุรกิจหลักทรัพย์อาจจะปีนี้อาจจะมีปริมาณซื้อขายที่ลดต่ำกว่าเดิมจากปีที่แล้วนะครับแต่โดยภาพรวมเนี่ย ทางหลักทรัพย์บัวหลวงเองเราเราก็อยากจะ maintain เรื่องของเป้าเรื่องของรายได้ของเราใกล้เคียงเดิมนะครับปัจจุบันอย่างปีที่ผ่านมาเรามีกำไรสักประมาณปีละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านนะครับเราก็อยากจะได้ประมาณเป้าประมาณเดิมครับ เรื่องของความเสี่ยงธุรกิจหลักทรัพย์นี่อย่างแรกเลยต้องยอมรับอย่างว่าปริมาณการซื้อขายเนี่ยเป็นตัวปัจจัยหลักสำหรับธุรกิจหลักทรัพย์เพราะปริมาณซื้อขายเนี่ยจะเป็นตัวบ่งบอกเรื่องของรายได้ที่มาจากค่าธรรมเนียมนายหน้าซื้อขายหลักทรัพย์นะเพราะฉะนั้นเป็นรายได้ข้อใหญ่ จากที่เรามองว่าปีนี้ของปริมาณการซื้อขายหลักทรัพย์ต่อวันน่าจะมีปริมาณลดลงก็จะทำให้เรื่องของค่านายหน้าลดลงนะครับแต่แน่นอนเรื่องของการแข่งขันเป็นเรื่องสำคัญนะครับปีนี้เราเห็นตั้งแต่ต้นปีที่มีบริษัทหลักทรัพย์หน้าใหม่เข้ามานะครับที่มีการคิดคอมมิชชั่นแบบ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับก็นั่นเป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะครับที่ ต้องให้นักลงทุนมาเลือกนะครับว่าเราจะเลือกใช้บริการแบบไหนซึ่งเราเชื่อว่าเราก็มีบริการที่ให้กับลูกค้าและเชื่อมั่นว่าลูกค้าก็จะตอบรับเรื่องของบริการที่ได้รับจากเราเป็นอย่างดีครับ ตลาดปีนี้เองเนี่ยผมคิดว่าเป็นตลาดก็ท้าทายปีนะครับจริงๆต้องบอกว่าในช่วงสองปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เห็นว่าจากช่วงโควิดมีความผันผวนเยอะปีที่แล้วมีเรื่องของสงครามรัสเซียยูเครนเข้ามามีเรื่องของการปรับอัตราดอกเบี้ยตั้งแต่ในในต่างประเทศนะครับก็มีผลต่อตลาดโดยตรงปีนี้เนี่ยต้นต้นต้นปีก็มีเรื่องของข้อกังวลพวกนั้นอยู่นะครับแต่ ของบ้านเราเองก็ต้องยอมรับว่าเราได้ในส่วนเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับซึ่งเป็น เม็ดเงินใหญ่ที่เข้ามาในประเทศนะครับตั้งแต่ต้นปีนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากที่ปีจีนประกาศเปิดประเทศเราก็คิดว่าจะมีเรื่องของการท่องเที่ยวเข้ามาเพิ่มเติมนะครับซึ่ง จากเดิมเนี่ยก่อนโควิดเนี่ยเรามีนักท่องเที่ยวปีละประมาณสี่สิบล้านคนนะครับปีนี้เชื่อมั่นว่าน่าจะขึ้นไปเกิน ยี่สิบห้า ล้านคนนะครับตอนนี้ก็เป็นปัจจัยบวกของประเทศไทยนะครับแต่แน่นอนเรื่องของปัจจัยเรื่องของตั้งแต่ต้นปีที่ผลประกอบการของบจ.ออกมาต่ำนิดนึงเนี่ยก็อาจจะเป็นข้อกังวลเพิ่มเติมนะครับแต่เราก็มองว่าเรื่องของท่องเที่ยวยังเป็นตัวเสริมที่ดีนะครับอีกส่วนหนึ่งที่เป็นปัจจัยภายในประเทศที่สำคัญคือเรื่องของการเลือกตั้งนะครับซึ่งเราเชื่อมั่นว่าถ้ารัฐบาลเนี่ยสามารถที่จะฟอร์มได้อย่างรวดเร็วนะครับและก็มีเสถียรภาพที่ดีก็จะเป็นปัจจัยบวกให้กับทางนักลงทุนที่จะมองเรื่องของตลาดทรัพย์ได้ดีครับ หุ้นหลักๆที่เราเรามองก็อย่างหุ้นท่องเที่ยวเนี่ยแน่นอนคนก็พูดกันเยอะนะครับเพราะว่าพอท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยหุ้นท่องเที่ยวหุ้นสายการบินหุ้น เรื่องของ transportation อย่างอย่างสนามบินก็เป็นหุ้นที่คนมองกันอันที่สองก็จะเป็นหุ้นของเรื่องของธนาคารนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่า ลูกค้าดีธนาคารก็จะดีด้วยนะครับส่วนที่สามคือหุ้นที่เกี่ยวเรื่องของนิคมอุตสาหกรรมนะครับเพราะว่าจากปัญหา geopolitical เนี่ยคนก็จะมองเรื่องของการกระจายความเสี่ยงเรื่องของฐานการผลิตนะครับเพราะจะเห็นเรื่องของการย้ายมาของฐานการผลิตที่จะทำให้นิคมอุตสาหกรรมได้ผลพวงที่ดีขึ้นด้วยครับ